สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ แฟนเพจชาวมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกทุกท่านครับ วันนี้แอดมินเป็นไทยครับ มาเจอกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ผมมีความพิเศษนะฮะสำหรับใครที่ชอบรถกระบะนะครับสี่ประตู ซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอนะฮะกับกระบะพันแกร่งนะฮะเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับข้างหลังผมนี่แหละ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สามจุดสอง นะฮะเครื่องดีเซล สามจุดสอง ต้องบอกว่าคันนี้นะครับมีความพิเศษมากๆนะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนี่ครบครันนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ครับกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทักทายกันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะครับก็ทักทายนะครับปิยพงศ์ครับที่เข้ามานะฮะแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวผมก็ยัดบังไว้ก่อน เอาตัวหนาๆของผม บังไม่เห็นรถนะครับอ้าว ทักทายกันได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนนะครับสามารถที่จะทักทายนะครับเข้ามาทางแฟนเพจของเราซึ่งวันนี้นะครับผมมีแค่คันเดียวนะครับที่นำเสนอครับเป็นคันเดียวนะครับที่นำเสนอ มายัง โอเคนะครับมาก่อนได้ก่อนครับคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปให้เพื่อนได้รับรู้แชร์ไปให้เพื่อนได้เห็นนะครับเพราะคันนี้พิเศษที่สุดนะครับ รถใหม่นี่เกือบล้านสองนะครับล้านสองนี่ทอนอยู่แค่หมื่นเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเอ้ยไม่ใช่หมื่นเดียวสิทอนอยู่พันเดียว นะครับเงินล้านสองทอนอยู่พันเดียวนะครับ รถใหม่ครับรุ่นนี้ขายอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทคุณผู้ชมแต่วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ยังไม่บอกราคานะครับว่านะครับให้คุณได้ซื้อได้ในราคาเท่าไหร่เงินสดถูกใจแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้จัดเต็มนะครับจัดเต็มไม่ต้องใช้เงินดาวนะครับหรือใครที่จะดาวเราให้ดาวแค่เก้าบาทอ่าดีไหมฮะดาวเก้าบาทได้รถรุ่นท็อปสุดไปใช้งานนะครับตอนนี้ รีบเลยนะครับสวัสดีเจ๊บอยด้วยนะครับนะ อันนี้แฟนคลับขาประจำนะครับเจ๊บอย เห็นไหมฮะผมยืนอยู่ตรงนี้ยังบังอยู่นะ บังไม่เห็นนะฮะ <laughs> เพราะถ้าเกิดว่าคุณเห็นรถเดี๋ยวคุณจะโอ้โหนะครับสวัสดีแบงค์น้อยนะครับแล้วก็เสียนิวนะครับเสียนิวเอา Wildtrak ไปใช้อีกสักคันไหมครับ ผมว่า ลูกค้าชาวต่างชาตินี้น่าจะชอบนะครับสำหรับ Wildtrak ตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ ทักทายได้นะครับพี่นายนะครับตอนนี้อยู่ที่กทมนะฮะกลางทุ่งมหาสารคามไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ไป สัมมนานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ การฟอกเงินใช่ไหมพี่นะครับปปงนะฮะกับปปงวันนี้สวัสดีนะครับเสียเหมานะครับจากกริดนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านครับที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ พูดเรื่องของปปงอันนี้จะเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับที่ที่พี่นายนะครับไปสัมมนาวันนี้นะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นการสัมมนาต่อเนื่องเพราะพี่นายเนี่ยได้เป็นคณะกรรมการนะครับที่ดูแลของจังหวัดอุบลราชธานีอยู่นะครับก็ไปไปเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องดูและที่สำคัญคือมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับชาว รถยนต์มือสองนะครับที่ขายรถยนต์มือสองอยู่ไปแต่ละครั้งนี้ก็ได้ความรู้มาเพียบๆเลยนะครับก็ได้มาเล่าสู่กันฟังนะฮะสำหรับพี่น้องชมรมผู้ค้ารถยนต์มือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็กลับมาพี่นายก็คงจะมีเรื่องมาเล่านะครับให้ทุกท่านได้ฟังอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้พร้อมหรือยังที่จะไปชมนะครับพระเอกที่จอดอยู่ด้านหลังผมนะครับต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีพิเศษ สีพิเศษนะครับเรียกได้ว่าเป็น สีพิเศษเฉพาะรุ่นนะครับเรียกว่าเขาเรียกถ้าชื่อมันจริงๆเขาเรียกสีเซเบอร์นะ นะครับสีเซเบอร์หรือว่าสีส้มประกายบรอนซ์นี่นะครับมันเป็นชื่อพิเศษของเขาอยู่ เอาละครับตอนนี้พร้อมหรือยังถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับกับทางด้านของ Ford Ranger สามจุดสอง นะครับ XLT อ่า Wildtrak โฟร์ Wheel คันนี้อยู่ข้างหลังผมนะครับ ไป รอบๆคันครับคุณผู้ชม คันนี้ครับคุณจะเห็นนะครับไฟหน้าโดดเด่นนะครับเรียกว่าเป็นความโดดเด่นเลยนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมครับ โดดเด่นมาก นะครับ คันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับออกแบบมาเรียกว่าเป็นแบบเรียบง่ายคุณผู้ชมนะครับแต่นะครับต้องบอกว่ามีมิติที่เด่นชัดมากนะครับแล้วก็กันชนนะครับด้านล่างเนี่ยนะฮะก็มีช่องนำอากาศกว้างขึ้น นะครับ ดีไซน์ได้ลงตัวมากๆนะครับ นี่ไฟตัดหมอกนะครับก็ดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ ดูดีนะฮะคันนี้ สวัสดีกันตาด้วยนะครับ marketing สาวสวยนะครับ จากทางด้านของเกียรตินาคินนะฮะติดตามเราด้วยล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแม็กลายพิเศษนะครับเฉพาะรุ่นนะครับ อันนี้เฉพาะรุ่นเลย นะครับ ให้ความรู้สึกแบบดุดันนี่นะครับและที่สำคัญครับคันนี้การันตีครับด้วยเครื่องยนต์นะครับ สามจุดสอง เกียร์ออโต้หก speed นะครับนี่ และนะครับกระจกมองข้างนะครับที่ติดมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าพับได้นะครับคุณผู้ชมครับ สีนะครับอย่างที่เป็นไทยได้บอกคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นสีส้มประกายบรอนซ์นะครับหรือเฉพาะเขาเรียกว่าชื่อเฉพาะมันก็คือสีเซเบอร์นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับด้านนอกนะครับมีราวหลังคานะครับ มีราวหลังคานะครับมี roll bar นะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็น sport bar นะครับคันนี้ครับมี roller shutter ด้วยนะครับที่ติดมาให้นะครับ อันนี้เนี่ยนะฮะถ้าไปติดเองนี่หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้นะครับ roller shutter ตัวนี้นะครับเก็บของได้ไม่เปียกฝนครับนี่สบายๆนะครับและไฟท้ายนะครับที่ต้องบอกว่าออกแบบมานะครับ ลักษณะเฉพาะของ Ranger นะครับ คันนี้ฮะความโดดเด่นของเขานั่นก็คือเรื่องของกล้องถอย นะครับ กล้องถอยนะฮะใครที่ ขับรถคันใหญ่ๆแล้ว เวลาถอยเนี่ยนะฮะไม่ค่อยถนัดครับ คันนี้ก็จะใส่กล้องถอยเข้ามาให้ด้วยนะครับทำให้เวลาถอยหลังเนี่ยคุณมองเห็นด้านหลัง นะครับ อ่ะ ดูรอบๆคันนะครับ คันนี้ครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเวลาถอยเนี่ยนะฮะก็จะมีเสียงเตือนนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวถังนิรภัยนะครับเขาเสริม มีคานเหล็กนะครับเสริมนิรภัยเข้ามาด้วยนะครับ มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้ครับมีระบบป้องกันก่อนเกิดเหตุหรือว่า roll over mitigation นะครับลดความเสี่ยงเรื่องของการพลิกคว่ำด้วยนะผมว่า ด้วย ด้วย ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของเป็นไทยนะครับที่ใช้งาน Ford Ranger อยู่แต่ไม่ใช่รุ่น Wildtrak นะครับผมว่าเวลาขับขี่เนี่ยนะฮะด้วยด้วยฐานล้อที่กว้างของเขาเนี่ย มันทำให้การขับขี่ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมนะครับเวลา เลี้ยวนะครับเวลาเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับผมว่ามันมันรู้สึกมั่นใจนะฮะกับการเกาะถนนนะครับ ของช่วงล่างนะครับค่อนข้างที่จะเกาะถนนค่อนข้างดีนะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเพราะว่าผมเองก็ใช้ Ford Ranger อยู่นะครับรุ่น XLT นี่แหละนะครับแต่ว่าจะเป็นตัว สองจุดสอง ที่เป็นไทยใช้อยู่นะครับอ่ะ พาคุณผู้ชมดูภายในดีกว่านะครับภายนอกคุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับสำหรับความเท่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับที่ปัดน้ำฝนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ คือที่ปัดน้ำฝนแบบนี้ผมจะเห็นในรถแบบ พวก Benz บี เอ็ม นะครับที่ก้านปัดน้ำฝนแบบนี้นะครับมันจะอ่อนตัวแล้วก็ทำให้ปัดน้ำฝนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ออกแบบมาพิเศษ นะครับ มาเปิดดูภายในครับผู้ชมครับ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ภายในครับออกแบบได้นะครับต้องบอกว่าสปอร์ตมากๆนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับเบาะนะครับคุณจะเห็นสีดำสลับสีส้มนะครับเป็นเฉพาะ รุ่นนี้รุ่น Wildtrak เท่านั้นนะครับเป็นเบาะ เบาะกึ่งหนังนะครับ หนัง นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็มีผ้าด้วยนะครับ เอามาใส่ให้ความรู้สึกว่ามันสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของอคำว่า Wildtrak นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ความลงตัวของเบาะนะครับ คือมันสามารถที่มันกระชับเวลาที่เรานั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชับหลังนะครับ แล้วก็กระชับตรงขาของเรานะฮะทำให้ความรู้สึก ขับง่ายนะครับ แล้วก็รู้สึกสบายนะครับ ที่สำคัญเบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชม นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ปรับไฟฟ้านะฮะ สวัสดีพี่จุ้ยด้วยนะครับ พวงมาลัยครับเป็นแบบ multifunction ครับ สามารถที่จะ control นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดู อันนี้มันแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดประตูอยู่นะครับ นี่ อันนี้นะครับหน้าจอนะครับใหญ่ๆนะครับ เรื่องระบบของความบันเทิง นะครับ ต่างๆ โอ้ครบครันนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak นะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับ แล้วก็สลับนะครับ สำหรับใครที่ชอบลุยๆนะครับ ผมได้แจ้งคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ คันนี้ครับ ยังมีระบบความปลอดภัยนะครับอีกโอ้โหเยอะมาก นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับก็มีนะครับ แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะครับถ้าเกิดว่ารถจอดอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับพวงมาลัยจะไม่หนัก แต่นะครับ รุ่นนี้ความพิเศษของมันคือถ้าเกิดว่าคุณใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยนะครับมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับพวงมาลัยหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้การขับขี่เนี่ยนะครับ มันจะ ควบคุมได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วสูง รถมันจะไม่ส่ายนั่นแหละพูดง่ายๆคือยิ่งพวงมาลัยหนักนะครับมือมันก็จะไม่สั่นนะครับการขับขี่ก็จะสะดวกสบายง่ายไม่ส่ายนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เขาอัดความปลอดภัยมาเต็มเลยนะครับสำหรับเจ้า สามจุดสอง Wildtrak รถใหม่ครับ รถใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับนำเสนอให้คุณนะครับ ดาวคันนี้เพียงแค่ เก้า บาทนะครับและราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ วันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณประหยัดไปเลยครับ สี่แสน บาท เน็ตเน็ตเลย คุณประหยัด สี่แสน ครับสำหรับรุ่นนี้ โอ้โห ที่สำคัญครับรุ่นนี้มันแต่งเป็นแบบว่า แต่งเป็น Ranger Raptor ได้สบายๆเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับ ใครที่อยากจะได้นะครับเครื่อง สามจุดสอง นะครับเกียร์ออโต้หก สปีด Wildtrak คันนี้ไปใช้งานนะครับคุณมีเงินเหลือๆอยู่ สี่แสน เอาไว้แต่งแน่นอนครับ ซื้อรถใหม่เนี่ยล้าน ล้านสองทอนอยู่พันเดียวอืม นะครับวันนี้ครับคุณมาซื้อคันนี้คุณประหยัดได้ สี่แสน เอาตังค์ สี่แสน ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเอาตังค์ สี่แสน ไปแต่งเท่ๆนะครับ แต่งก็หมดไม่เยอะแน่นอนนะครับ ชุดแต่งนะครับแต่งเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน นะคร่าวๆที่ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นจะไปแปลงโฉมเป็น Raptor นะครับเพราะนั้นวันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับกับ เจ้า สามจุดสอง Wildtrak นะครับออโต้หก speed คันนี้นะครับชุดแต่งนะครับก็จัดให้ครบครันไม่แต่งก็ยังหล่อนะครับเดิมๆโรงงานก็ยังหล่อและที่สำคัญครับไมล์น้อยมาก หกหมื่นสี่พัน โลนะครับให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่า เจ็ดแสนเก้าพัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ยพูดผิดตื่นเต้นกับราคามันถูกมากนะครับดาวแค่เก้าบาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นรีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่ตอนนี้ inbox เข้ามานะครับ ที่แฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับแคปหน้าจอนะครับคันนี้เจ็ดเก้าเก้านะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแคปหน้าจอมาแล้วก็ inbox มาเลยนะครับจองคันนี้ง่ายๆครับเลขบัญชีมี หก แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม แปด แปด ครับบัญชีธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์จำกัด หก แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม แปด แปด ครับ คุ้มค่าแน่นอนประหยัดกว่า สี่แสน นะครับ ไม่ซื้อคันนี้ ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ครับนำเสนอให้คุณเพียงแค่หนึ่งคันให้คุณตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับ หก แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม แปด แปด ผมแถมให้ฟรีเลยนะครับสำหรับนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีหนึ่งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับเราจัดให้เลยฟรีหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรยังไม่พอครับ คันนี้ครับ ผมฟรีค่าแรงให้อีกหนึ่งปี นะครับและ ไม่พอครับคุณผู้ชม ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีอีกหนึ่งปีและที่สำคัญนะครับขัดเคลือบแก้วให้ฟรีด้วยนะครับนี่จัดไปเต็มๆนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Ford Ranger Double Cab สามจุดสอง XLT Wildtrak นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก คันนี้ จัดให้ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ หรือจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สาม หก ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่คุณจะ ตัดสินใจไปซื้อรถใหม่ แนะนำคันนี้ประหยัด สี่แสน วันนี้เป็นไทยนะครับแอดมินเป็นไทยต้องลาไปก่อนมีความสุขกับการชมรถมีความสุขกับการจองรถที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีครับ